ครับผมนายปอนทีวีนะครับวันนี้ก็จะมา คุยเรื่องการเปิด channel นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเปิด channel กันเลยนะครับ ชื่อว่านายปอนแคคเกอร์เออนายปอน นายปอน GAMER TV นะครับ ก็ ผมมาชื่อปอนครับ เอ่อทุกคนบอกว่าเฮ้ย cast เกมบนโทรศัพท์ทำไมไม่ cast เกมบนคอมครับเออพอดีคอมผมอะมันเออ อะไรครับพูดอะไร เออพูดมันเออแปลว่าอะไรนะ โหลดเกมอะไรมันชอบขึ้นไวรัสอะไรพวกนี้นะครับผมไม่ค่อยเก่ง เพราะเออผมว่าต้องเออเออว่าเออ cast เกมในโทรศัพท์กันเลยนะครับ เขาบอกว่าเฮ้ย cast เกมอะไรบ้างครับ cast เกมทั่วไปนี่แหละครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็ ถึงจะมาบอกเปิด channel แล้วเนี่ย นะครับ ก็ เรามาเปิด channel กันแล้วเนี่ยเราก็ เราก็จะเอ่อถึงจะ cast เกมอะไรก็รีวิวด้วยนะครับรีวิวอุปกรณ์อะไรบางทีก็รีวิวอุปกรณ์การใช้โทรศัพท์รีวิวของเล่นอะไรก็ได้บางทีนะครับก็ ก็รีวิวได้หมดครับก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็แค่นี้แหละครับไม่ได้พูดอะไรมากก็แค่บอกว่า ฝากติดตามฝากอะไรด้วยถ้ารู้จักผมก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยคนนี้ก็น่าเล่นนะไปกดด้วยไปกดอะไรด้วยนะครับก็ ขอบคุณครับ